ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้กับ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทย งวดที่แล้ว ของเฮากะ ถือว่าเดินหลายสูตรเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ทยอยลงไปแล้วหลายสูตรคือกัน ค่ะ เบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามาเบิงมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ชุดแรกจะเป็นเด่นบนล่างตัวเดียว นะคะ ชุดนี้แอดเคยจับไปใส่ชุดตารางพิเศษอยู่นะคะ แต่งวดที่แล้วหลุด ได้เลข5เนาะค่ะ เฮาเพิ่งหลุดงวดเดียวนึงเนาะพี่น้องลองเบิ่งว่ามันจะมาตัวใดมันจะเดินต่อบ่เนาะค่ะ เอาก่อนเนาะงวดเดียวนะคะ เอาก่อน ว่าสิได้ตัวใดงวดนี้นะคะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยพี่น้องคะ วิธีทำ962 00เนาะค่ะ บวก5เนาะค่ะ หลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่บวก5คงที่2 3เป็น6 6บวก5เท่ากับ1ชนกันกับสูตรเด่นของแอดละเด้ค่ะของแอดสูตรตัวเดียวที่เดินเงี้ยวๆกะได้เลข1คือกันเนาะค่ะ สูตรนี้ได้เลข1พี่น้อง สิเดินต่อบ่นะคะ มาได้บนล่างเด้อค่ะรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้อง มาได้บนล่างค่ะ ไปต่อสูตรเด่นตัวเดียว สูตรที่2เนาะค่ะเป็นสูตรระยะสั้นเพิ่งจะเดินได้3งวด แต่แอดเห็นแล้วแอดว่าเป็นตะเดินต่ออยู่เนาะค่ะ ตัวนี้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ7 6 6 2 3 7เนาะค่ะ5ใส่แม่กิ๊กและแอดกับแพ้แต่ว่ามันบ่เห็นอีหลีพี่น้อง59เนาะค่ะ2เอาแก่หนางานนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันหน่อยก็ดอแท้เดี๋ยวบ่เห็นเนาะค่ะ นะคะ งวดนี้จะได้อะไรเขามาจังสี่เลยพี่น้องนะคะเขามาแบบนี้เลย FC ว่าให้วงกลมเอาซะเอาสีไปแต้มมัน ตัวเลขหายเลยว่าซั่นเนาะค่ะ ตัวเลขหายเลยไม่เห็นสถิติเนาะค่ะ ก็เข้าที่เลข7ก็เข้าที่เลข5ก็เข้าที่เลข2เนาะค่ะ ถูกมา3งวดติดนะคะอันนี้เป็นสูตรระยะสั้นอยู่เนาะค่ะ ไปเบิ่ง วิธีทำเลยค่ะพี่น้องนะคะ วิธีทำ มันสีเมจิกมันจะทะลุไปหากันไหมคะเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดใบตั้งหากดีกว่าเนาะค่ะเป็นชุดของไผของมันเพราะว่ามันใส่เมจิกพี่น้อง ซึ่งบ่เป็นตะเบิงเลยเนาะค่ะมันตัวน้อยโพดนั่นเนาะค่ะ นะคะ เอาหน้างานเลยเนาะค่ะ4 8 2 9 6 2 0 0นะคะ หลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งได้เท่าไหร่บวก4เนาะค่ะ8 2 16 8บวกกัน2ครั้งได้16 6บวก6ได้12 2บวก2ได้4 4บวก4คงที่ได้8สูตรนี้ได้เลข8พี่น้องเนาะค่ะ นะคะแอดจะเอาวิธีทำกับอันนี้ไว้คนละอันกันเพราะว่ามันเป็นเมจิกไง เรามันซึมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มันซึมอันนี้ก็คือวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ที่มักคิดมักคำนวณเนาะพี่น้องเนาะกระเทียมมันเดินต่อนะคะ สูตรนี้ได้เลข8นะคะ ต้องเอานี่ไว้น้ำกันก้อนเนาะค่ะพี่น้อง สีเมจิกออกกินกันละก็บ่เป็นตะเบิงเนาะค่ะเบิงบ่ได้เพราะเห็นตัวเลขนะคะ ไปดูหลักหน่วยบนแม่นแม่นเดินยาวๆเนาะค่ะ เดินยาวๆพี่น้องเดินจริง ทำมา13งวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13งวดหลุด1แต่ตัวเลขมันจะมีหาตัวแต่ว่า หน่อยตัวก็นี่มันกับมันคุ้มบ่ได้อะพี่น้องเนาะค่ะถ้าสิลดเหลือหน่อยฝีมือเฮาบ่ทันได้ถึงเนาะค่ะ ฝีมือบ่ทันได้ถึง งวดที่แล้วเข้าที่เลข2เนาะค่ะหลักหน่วยบน นะคะหลักหน่วยบนแล้วก็จะชนกับ10หน่วยบนสูตรนี้ค่ะพี่น้องชนกันอยู่ที่เลข2ตัวเดียวที่บน ผลออก62เนาะค่ะ แอดแต้มสีไว้ที่นี่นานี่มันเต็มเนาะค่ะแอดจะเอา2สูตรนี่ล่ะลงให้พี่น้องนะคะที่นี่นานี่มันเต็มแอดก็เลย ย้าย นะคะมันเต็มนี่แอดเลยย้ายมาใส่ใบนี้นะคะย้ายมาใส่ใบนี้เป็นอันเดียวกันแต่ว่าแอดจะเอาออกเอาใบนี้ออกนะคะเพราะว่ามันเต็มแล้ว งวดที่แล้วหลักหน่วยเด้อค่ะหน่วยบนรัฐบาลไทยเข้าที่เลข2ผ่าน งวดนี้หลักหน่วยบนจะมีบ่31694 31694 6ยังอยู่แท้แลอยู่พี่น้องจะเดินต่อบ่ ถ้า6มาอีกงวดนี้จะเป็นงวดที่เท่าใดพี่น้องว่าเลี่ยงกันมายาวๆเลยเนาะค่ะ มาตั้งแต่867 606 662 665 962 1 2 3 4 5 5งวดติด6ยังบ่ทันได้หนีอยู่พี่น้อง ถ้า6มางวดนี้จะเป็นงวดที่6เนาะค่ะ งวดที่6บนพร้อมนะคะที่บน ลงล่างบ่เกี่ยวถือว่าผิดเนาะค่ะ บนเท่านั้น นะคะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาสูตรหลักหน่วยบนนี้นะคะ นี่คือสูตรที่แอดเฮ็ดเนาะค่ะสูตรหลักหน่วยพี่น้องก็แคปเอาวิธีทำ นะคะ วิธีทำนะคะแอดจะไปสูตรนั่นเลยนะคะมันเวลามันจะเบิดแล้ว เนาะค่ะ แคปเอานี่เด้อค่ะหลักหน่วยบนจะต้องมีติด31694นะคะ แอดมันมากแล้วพี่น้องสูตรนี้มันเดินเง่าเนาะค่ะ สูตรนี้ก็คือสูตร10หน่วยบน ก็เข้าที่เลข2เนาะค่ะแต่แอดมันว่าเลข0จะมาบนพลิกล็อกนะคะ พลิกล็อกเลย ค่ะงวดนี้จะได้อะไรไปดูวิธีทำเนาะค่ะ วิธีทำ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ8 2 16หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักพัน3ครั้งหลัก10บน1ครั้งได้เท่าไหร่บวก1 4 2เนาะค่ะ8บวกกัน2ครั้งได้16 6บวก6ได้12 2บวก6คงที่บวก6ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก4คงที่ได้3 3บวก2คงที่ได้5ชนกันบ่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ9 3 5 9 3 5เนาะค่ะ ชนกันที่เลข9กับเลข3พี่น้อง เนาะค่ะ อันนึงหลักหน่วยบนอันนึง10หน่วยบนงวดที่แล้วชนกันที่เลข2ก็มาที่6 2งวดนี้ชนกันอีกที่เลข9กับเลข3นี่แหละตัวเต็งหนึ่งที่แอดจะจับ เพราะว่ามันชนหลายสูตรมากเนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ นะคะ10หน่วยบนแล้วก็หน่วยบนเน้นๆชนกันงวดที่แล้วที่เลข2ก็มาที่2งวดนี้31694อีกใบหนึ่งได้935ชนกันที่เลข9กับเลข3สิเดินต่อพ่อพี่น้องนะคะ คันมากก็ดีเนาะพี่น้องเนาะค่ะขออนุญาตบัตรข้ามถ้าฝนกำลังมาสิตกให้บ่นี่พอบ้านแอดประกาศขึ้นไพ่แรงแล้วตำบลแอดเนาะค่ะ เสียงฟ้าห้องคืนอยู่หันพี่น้องกำลังมา เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพอกันคลิปหน้ามือแรงพุ่นละพี่น้องหลังเล่าพัฒนาออกเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ